ลุงไกสอนอยังโน้มไหนแต่เป็นยังพันเห็ุได้เหตุสำเร็จเนี่ยมันขึ้นกับอุดมการขึ้นกับความตัดสินใจเสียสละเพื่อศาสตร์เพื่อประชาชนแก่เฮ็ดไดฉะนั้นโดยเฉพาะตอนน้านี้เหมือนการเกี่ยมดำเนินของประชุมใหญ่ขันต่างๆเมื่อกี้สายจันสีก็ได้บอกมาต้องยึดมันตามอันนี้พวกสายขันพว้เฮายุดมันนะนี่พว้เฮาบ่มีโอกาสสิแก้ไขปัญหาผู้เอจาจักเื่อ ขันอันนั่นก็ยังยานอันนี้ก็ยังยานโอ้ยขันเหาออกแล้วแล้วแล้วเพมันแล้วแข็งเหานี่นะมันบุกเพดอกขันจุดหมากตามหลักการของพรรคเออเจนอะไรสันนะสายนี่มดัดยังสายอื่นซืบทอ,อดก็คือสมัยต่อสู่กุซาท่านเลยฉะนั้นน,น,นับต่นี่ต่อไปเรียนผู้นุ่มเนะผู้นุ่มผู้นุ่มแนนต้องได้ตังนาฝึกฝนลอลอหลอมตนเองให้มีความหูความสมาดมีคุณถาดการเมือง พื่อซืบต่อภารกิจของพรรคของการปฏิวัติที่จะมอบให้แท้ผู้นุ่มมันจะต้องได้รับต่อเหตุอะไรผู้อายุสูงก็ออกไปมันก็ธรรมาดาฉันผู้นุ่มขันบุเกี่ยมจิตเกี่ยมใจอันนี้นะไพิเสีเหตุนานะแต่ว่าลีกเว้นอันนึงอันผู้นุ่มมีทายเอียงบุดีอันนึงน่งเนนี้เนาะ,ะระวังเนอะในเมื่อถือแผนกําหนดเอาเอาเอเป้าหมายสิบเปี่ยนแทนเลขาพรรคแขวงเลขาพรรคกระรวงเมีนสายนี้แหละแล้วก็บอก เมันหาวิธีค้นลม่มหัวนาออกเลยเพื่อตัวเองจะได้ขึ้นไปอันนั้นก็ชั่วพวกสายขอโทษข้บพระเจ้าว่ามดน่มักมีได้พนังงานนุม่มบางเทือให้เป็นกรรมการส้ำห้องศูนกลางพักหรือบางเทือเป้าหมายสหายเดอ้อชื่อชื่อตอเลยโอ้ขึ้นมือขึ้นเจียว่ากูนี่เก่งอันนั้นพิษผาดนักต้องตั้งนาฝึกฝนลออล้อมหำเฮียนโดยเฉพาะเหมนตั้ผู้อาวุโส ผู้อาวุโสอันดีก็มีอันอ่อนก็มีแต่เ้าก็เฮียนอันดีของเพื่นนั้นเฮียนเอาน้ำใจเสียชราของเพื่นนั้นเพื่อตัวเองจะกลายเป็นผู้นำต่อขอนำแท้ๆติดตามเบิ้งขั้นพนักงานนุ่มผู้ใด้ละปองแต่คนหล่มหัวหน้าอย่ากจะเอาเป็นหัวหน้าข้าพเจ้าว่าผู้นีผู้นี้เนอะป้องแต่เคี้ยวผู้นั้นเคี้ยวผู้นี้เจ้าก็เฮ็ดเวียงงุบๆตีให้เฮ็ดยังก็เฮ็ดตีต่อไปนี่เสดว่าเจ้าซี่ไหนบรรดาสหายเป็นห้องละธรมุนตีนุ่มๆนี่บ้างเถื่อเสียเอาลงท้องทินไหน ลงท้องทินเพื่อไปฝึกฝนเลหล้อมอยู่ท้องทินพ่บนบุหมายว่าลงท้องทินเออกูนี่แหละจะไปเป็นเลยขารักแข็งเนี่ยสะเฝ้าคืดอันนั้นนะให้เป็นห้องก็ตั้งใจเฮ็ดห้องให้มันดีเป็นห้องเลยขาบอกหรือว่าเป็นห้องเจ้าแขก็เฮ็ดเวียกอันนั้นให้มันดีเพื่อฝึกฝนลหล้อมให้มันได้ปัดกลับคืนมากระช่วงก็จังสามารถนำพาก,กระช่วงอะไรดีอยากเฮ็ดเนี่ยนั้นหรือว่าขั้นกรณีว่าเออสมอยู่ซื้อต่ออยู่แขงก็ให้อยู่แข้งตบมเป็นอยา่างไปบนไหนก็เมียนของผักของราถมมด ผู้นุ่มขอให้ต่างสติเนี่ยนั่นอันนี้ขอตำหนิแล้วก็ขอเสนอพร้อมตำหนิกับขอเสนอไปน้ากันเอาบรรดาสายสินยังนุ่มที่จะทึกบรรจุเขานุ่นในแผนกำนดเป็นพนักง,งานซืบทอดอันใดก็แล้วแต่อันนี้เนนมนทัศนะของพรรคของกรมการเมืองขอมอบให้พวกสายขึ้นเนี่ยนั่นเอาพิทึกก็ไปวิจัยเบังแต่ข้าพเจ้าว,ว่าขั้นมีแนวคิดโลโลเล่เล่เนี่ยมันบ่มีพนักง,งานที่ดี ต้องหำเฮียนบ่มีไผ่ดีหมดบ่มีไผ่เก่งหมดเราปลกสายเอ้ยเออมันเป็นจีเซนสานผู้นุ่มข้าพเจ้าอยากเ์บ่าขึ้นเน้นแท้ๆอันแล้วขอให้ผู้อาวุโสติดตามเบิ่งอันผู้นุ่มขันไผยังมีทัศนะว่าอยากอยากขึ้นไหวโพดอยากคนล้มหัวหน้าจะเอาเอามันบุรีเป็นผู้นำชกสุดเท่าใยให้มันตายเท่านั้นบุรีบ่เอาอันนั้นเนี่ยสำหรับพนักงานนุ่มบ่ให้คัดของไปบันใดก็ต้องไปตี ขันคัาครองแล้วก็ตองเบิงกันเท่านั้นแหละอันนี้มีธรรมเฮียนน้ำมูลเสือของพรรคเฮาอันที่สองบรรดาสหายที่อบวุโสขออย่าช่วยโอกาสโอ้เฮานี่เส้นออกบำนาญแล้วเส้นสั้นจังซี่เลยเป็นเส้นตัวเส้นตัวเส้นตัวลุยขอนบขอไหวยาชุเห็ดเนาะขอให้เสดสู้มูลเสืออันีงามขอให้เป็นแบบอย่างให้ผู้นุ่มสร้างผู้นุ่มตามจันทรยาบันที่ซื่อสัตย์บริสุทธ เป็นพนักงานของพรรคสร้างให้เขามาซื้อถอดทำในงานของเฮาถิยุสร้างให้เขามาซื้อถอดท,ที่เฮาได้เหตุ่านมาให้มันเป็นผู้ดีขั้นสายเป็นผู้อบุโ,โรสผู้สร้างผู้นุ่มจะสร้างไัยชนะต้องได้สร้างไหนขั้นสายสร้างบะไรก็มีโทษคือกันกอย้อนในนั้นเลยมาตรฐานกำหน,นดออกเนนันพวกเฮาต้องพ้อมกันปรับปรุงพวกเฮาต้องพ้อมกันพิเตเฮตไตนาพูกสายเนีย่ยชุบวาบเฮตดบ่ได้อะนะเออเขาเอินมาขั้นเมียนตกเขาลัที่บทเฮียนนิยมในเมียน่า โอ้ยบุไดใดอกผู้นี้ผู้นุ่มมันบุหูอีหยังเนี่ยเห็นบ่เออบ้านี้ตัวเองเห็นยังซ้ำได้